คุณผู้ชมครับศึกสุดท้ายของปรางทองกับเหมือนแพรจับตาดูให้ดีนะครับบุกครับเรียกว่าไม่ใช่แค่ปรางทองนะแต่ทั้งคู่นี่แหละที่จะสู้กันแบบหลังชนฝาหมาจนตรอกวิเคราะห์เจาะลึกละครไทยกับดิน Pacharapapon จุดที่ปรางทองนำตัวเก่งกาจไปซ่อนไว้และดูเหมือนว่าจะรักษากันเองร่วมกับภารดีเนี่ยมันน่าจะเป็นห้องลับห้องใดห้องหนึ่งภายในบ้านพิพัฒน์ผลหรือไม่เพราะบ้านใหญ่มากนะหรืออาจจะเป็นห้องไหนสักที่หนึ่งอะภายในโครงการของปรางทองเองนั่นแหละพิธานกับเหมือนแพรดินว่าเขาจะตามสืบเรื่องนี้เขาสงสัยนะและถ้าเขารู้ว่าเก่งกาจเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เขาจะรีบตามไปช่วยไม่งั้นเก่งกาจตายจริงนะปรางทองแบบยื้อไว้แลกให้พิธานรีบแบบโอนทรัพย์สินมาให้หมดก่อนดินว่าเรื่องนี้ปรางทองพลาดที่ไปบอกทุกคนว่าจะจัดงานศพเก่งกาจด้วยตัวเองแบบเป็นการส่วนตัวนะไม่มีใครเห็นร่างของเก่งกาจอีกเลยหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วมันด้วยความเป็นปรางทองพูดอะด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันก็เลยดูมีพิรุธมันดูแปลกมันชวนเอ๊ะ พิธานกับเหมือนแพรเนี่ยเขารู้ว่าปรางทองทำได้ทุกอย่างก็เลยสงสัยว่าเอาถ้าเกิดตายเนี่ย ร่างอยู่ไหน แล้วมีการไปเร่งเรื่องทรัพย์สินด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ยิ่งสงสัยไปใหญ่ ภาพที่มีการเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมการเผชิญหน้ากันของปรางทองกับเหมือนแพรเนี่ยน่าจะเป็นที่ห้องลับหรือบริเวณห้องลับที่มีการซ่อนตัวเก่งกาจนี่แหละคุณผู้ชมสังเกตพื้นแล้วก็ผนังห้องนะครับฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ภารดีเขาถืออุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งคาดว่าจะใช้ในการรักษาเก่งกาจเนี่ยออกมาแล้วก็ทำหล่นนะครับมันเป็นพื้นและผนังเดียวกันกับที่เหมือนแพรแล้วก็ปรางทองเขามีการเผชิญหน้ากันมันคือที่เดียวกันเป็นไปได้หรือเปล่าที่มีการบุกมาที่ห้องลับนี่แหละแต่ที่แน่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมปรางทองกับเหมือนแพรมีการเผชิญหน้ากันมีการสู้กันอย่างดุเดือดเลยนะครับทั้งคู่เนี่ยก็เลือดออกเต็มตัวผมกระเซาะกระเซิงไปหมดโดยเฉพาะเหมือนแพรนะครับที่ถูกปรางทองเป็นฝ่ายกระทำอย่างหนักหน่วงเลยก็ไม่รู้ว่าไปเอาแรงมาจากไหนนะนี่มันอาจจะเป็นแรงของคนที่สู้แบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะคือต้องเอาเหมือนแพรลงให้ได้อะ ทั้งตบกระชากลากถูนะครับแต่ว่าตัวของปรางทองเนี่ยก็ถูกเหมือนแพรถีบกระเด็นเหมือนกันครับดินว่าปรางทองเนี่ยกะเอาให้เหมือนแพรถึงตายไม่มีทางที่เหมือนแพรจะยอมเดินทางกลับประเทศอังกฤษแบบที่ปรางทองต้องการและจะจบเรื่องคือต่อให้เดินทางกลับไปอ่ะไม่จบหรอกดินว่าเขาจะตามจัดการตามปิดปากเหมือนแพรแน่ๆครับคุณผู้ชมฉะนั้นเหมือนแพรจึงเป็นหนึ่งในคนที่จะทำให้ปรางทองพังพังแบบพังยับเลยใช่ครับมันอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริงๆครับที่ ปรางทองกำลังจะพังอีกนิดเดียวที่เหมือนแพรกำลังจะทำให้ปรางทองถูกเปิดโปงทุกคนจะได้รู้เขาจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายตามกระบวนการยุติธรรมอีกนิดเดียวที่เหมือนแพรจะได้ทุกอย่างคืนจากปรางทองในสิ่งที่ถูกโกงในสิ่งที่ถูกทำไม่ถูกต้องซึ่งในเหตุการณ์นี้พิธานก็อยู่ด้วยนะคือมันเป็นช่วงที่พิธานเองก็ตามติดตามประกบแบบเป็นห่วงเหมือนแพรสุดๆในเรื่องของความปลอดภัยแต่ตัวเขาเองกลับถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับทีนี้เมื่อทั้งคู่เนี่ยสู้กันแบบหลังชนฝาหมาจนตรอกแบบที่ดินบอกแล้วแล้วมันจะจบยังไงดินมองแบบนี้นะไม่รู้ว่าจะตรงใจคุณผู้ชมหรือเปล่าดินมองว่าสุดท้ายเนี่ยเหมือนแพรจะรอดปลอดภัยครับ เขาจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างคืนแต่ปรางทองเนี่ยจากที่ดินเคยวิเคราะห์ว่า เขาเนี่ยไม่น่าจะตายไปแบบง่ายๆละครไม่น่าจะจบแบบนี้ไม่งั้นมันจะดูเป็นละครละครด้วยความที่ก็ปูทางมานี่มีการรื้อคดีตามกฎหมายนะครับดินก็เลยมองว่าน่าจะติดคุกน่าจะเราน่าจะเห็นผลของการกระทำจากที่ปางทองเขาทำเรื่องไว้เยอะมากๆเลยอะแต่สองตอนสุดท้ายเนี่ย ตอนนี้ดินมองว่ามันก็มีโอกาสที่ปรางทองจะตายได้เหมือนกันคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของเขาเนี่ย กำลังจะทำอันตรายกับคนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยอาจจะถูกสู้กลับหรือตำรวจวิสามัญฆาตกรรมปรางทองหรือปรางทองนี่แหละที่เป็นฝ่ายจบชีวิตตัวเองอ่ะแล้วมันน่าจะจบยังไงกันแน่ครับคุณผู้ชมดินให้ข้อมูลเสริมเพิ่มเติมน่าจะทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพในตอนจบครับแค้นสองตอนสุดท้ายเนี่ยอ้างอิงจากการให้สัมภาษณ์ผ่านรายการสีสันบันเทิงของพี่แอนทองประสมซึ่งเป็นผู้จัดละครแค้นจากค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับดินจะสรุปสาระสำคัญไม่ใช่คำพูดเป๊ะๆนะครับแล้วก็จะมีการขยี้เพิ่มเติมพี่แอนบอกแบบนี้ครับโดยสรุปนะก็บอกว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ยว่าปรางทองเขาทำอะไรไว้บ้างเราเห็นแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้มันแบบเลวร้ายมากนะครับแต่จริงๆเธอยังทำอีกหลายอย่างเลยครับเดี๋ยวเราจะได้รู้ซึ่งนี่มองว่าปรางทองอาจจะพูดต่อหน้าเหมือนแพรหรือเปล่าเป็นการขยี้จี้จุดในเมื่อไม่มีอะไรจะเสียจะเอาเหมือนแพรลงอยู่แล้วแต่ขณะเดียวกันเราจะเข้าใจตัวละครปรางทองนะว่าทำไมถึงทำแบบนี้มาถึงจุดนี้ที่ผ่านมาดินเข้าใจเชื่อว่าหลายคนก็เข้าใจครับแต่ไม่ได้สนับสนุนนะเข้าใจว่าปรางทองเนี่ยตัวละครตัวนี้มีปมปมแค้นในใจฝังใจมาตลอดว่าเขาถูกกระทำแม่ ตัวเขาไม่ได้รับความยุติธรรมเลยครับไม่ได้รับสักแดงเดียวจากพิพัฒน์ผลเลยซึ่งใน part ที่ปรางทองตอนเด็กแล้วปิ่นมณีให้เลือกว่าจะอยู่หรือไปอยู่แบบคนใช้แต่ว่าให้เรียนสนับสนุนเท่าที่ไหวนะออกไปให้เงินก้อนหนึ่งดินว่าก็น่าเห็นใจปรางทองเหมือนกันแต่จุดจบของปรางทองเนี่ยพี่แอนทองประสมเขาก็มีการบอกว่าปรางทองเป็นคนอยู่แบบมีศักดิ์ศรียังไงก็จะจบแบบมีศักดิ์ศรีแบบนั้นเป็นตัวละครที่โหดเหี้ยมมากๆครับโดยฉากจบเนี่ยจะเป็นฉากที่ดูเหมือนเร็วแต่มันจะช้าสำหรับคนดูนะครับฉะนั้นดินสรุปแบบนี้ครับปรางทองเนี่ยดินบอกว่าเขาสู้แบบหลังชนฝาหมาจนตรอกไม่แพ้กับเหมือนแพรจะเอาเหมือนแพรลงให้ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ เขารู้ว่าเขาจะต้องแพ้แล้วมันจะต้องพังเขาเสียทุกอย่างถูกเปิดโปง ไม่มีที่ยืนแล้วและจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต้องเดินเข้าคุกแบบที่มันควรจะเป็นแบบที่ดินมองว่าเฮ้ยมันควรเป็นแบบนี้นะ แต่นี่หรือเปล่าคือศักดิ์ศรีของปรางทองศักดิ์ศรีที่ถ้าเกิดเขารู้ว่ามันจะพังเขาไม่เหลืออะไรแล้วไอ้สิ่งที่สร้างมาเนี่ยแล้วจะต้องติดคุก ปรางทองจะไม่ติดคุก เขามีศักดิ์ศรีพอที่จะไม่เดินไปติดคุกเพราะเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องเขาคือผู้ถูกกระทำเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมทำไมฉันต้องติดคุกดินคิดว่านี่แหละเขาจะไม่ยอมติดคุกนั่นหมายถึงชีวิตของปรางทองที่อาจจะจบลงเช่นกันครับเราจะลุ้นติดตามไปด้วยกันครับสองตอนสุดท้ายละครแค้นดินชวนดูสดนะครับในคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องสามกดสามสิบ สิบสาม และคุณผู้ชมสามารถดูละครแค้นย้อนหลังได้ทุกตอนผ่านทางเว็บไซต์หรือแอป สามPlus นะครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครสนับสนุนละครไทยชวนดูละครไปด้วยกัน คุณผู้ชมกดติดตามกับบินได้นะครับ ทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon วันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับ พบกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ